ไทยเราสังขยาฟักทอง อันนี้สังขยาฝรั่ง เฮ้ย เป็นตาแซ่บแท้เพื่อนๆ นี่นะคะ โอ้ พอใจภูมิใจ ไม่เคยทำเลย มัวๆเอาค่ะ สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้า มาทำไม มาทำไม ทำกับข้าว วันนี้มีหมูบดกับฟักทอง เออ อันนี้ก็จะกินแทนข้าว แฟนยายจะกินแทนข้าวเนาะ แต่ยายยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร เอาออกมาจากตู้ ตู้แช่แข็งเมื่อคืนนะเนาะ หมูบด คนกินไม่อยู่ สิบเอ็ดโมงแล้ว ไม่รู้จะทำอะไร แฟนยายอยู่นอกบ้าน ทำอะไรดีเพื่อนๆนี้ มีฟักทองกับหมูบดนะมาดูกัน ตอนก่อนอื่นขอปอกฟักทองก่อนนะ เผื่อแฟนยายมาจะได้ถามว่าทำอะไร ฟักทองอันนี้ไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะเพื่อนๆ มีคนบอกไว้ทำสังขยา มันใหญ่โพดสังขยา ยายไม่ชอบกินขนมหวานนะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ทำสังขยามันหวาน มันหวานหวานเลี่ยนๆนะนะ บางคนก็บอกว่าทำไม่ให้หวาน คือมันไม่ชอบอ่ะ ไม่หวานก็ไม่ชอบ ขนาดสมัยก่อนขายยังไม่เคยกินเลยสังขยาหรือว่าหม้อแกงหรือว่าอะไรเงี้ย กินแค่นิดๆหน่อยๆนะ แค่แบบชิมๆ ดีนะยังไม่พาเพื่อนๆ <laughs> แฟนยายเข้ามาแล้ว บอกทำอะไรกิน เขาก็เลยบอกว่า เอ่อ พาแล้วก็เอา เอาหมูบดยัดเข้าไปข้างใน เขาว่าอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปอบ เออ ความคิดดี นั่นแหละ ดีนะยังไม่พาพาพา เนาะ เดี๋ยวจะทำเหมือนสังขยาเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายจะแกะก่อน นี่ นะ ต้องแช่น้ำปูนไหมเพื่อนๆ แช่น้ำปูนไหม ไม่ต้องแช่หรอกเนาะ อบ เอาอะไรมารองรองไว้ มันแตกก็ ค่อยว่ากัน
Was?
เชฟมาเข้ากล่องหน่อย โนเชฟเข้ากล่องหน่อย
Was Kauka?
เชฟ เชฟวิลคอเฮียเครือเบ
Du,
What do
ärger mich nicht.
นี่นี่นี่ sagen mal was wenn du will wenn du brauche oder irgendwo wenn du will essen lecker lecker was sagst du?
Pomrakun. Ach, das haben sie jetzt hundertmal gehört. Bücher, Bücher.
What เบื่อ
Kon, äh, kon schauen, was heißt schauen?
คนดูคนดูเบื่อ
Kon du Bücher hören? Fangen.
เป็นฟัน <laughs> อะไรนะผมรักคุณนะเขาพูดคำว่าผมรักคุณนะคนดูเบื่อว่า เหมือนเดิมเหมือนเดิมมาเบื่อว่ะผมรักคุณ เห็นเนาะผัดกระเทียม ผัดหมู ยายจะทำเหมือนลาซานเนี่ยนั่นแหละเนาะ เนี่ยผัดหมูใส่เครื่องปรุงให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปยัด เอาไปยัดใส่ลองดูลองดู โอ้ นะคะเพื่อนๆปรุงรสตามใจชอบของคุณนะคะ นี่ยายจะใส่แอปเปิลไปด้วย เพราะว่าฟักทองมันหวานเนาะใส่แอปเปิลไปให้มันเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆ อันนี้ก็ทำไปมั่วๆของเราเนาะทำกินเองไม่มีสูตรนะคะ แล้วแต่เรา เนี่ยถ้ามีแครอทก็ใส่แครอทไปให้มันสวยงามเนาะใส่อะไรก็ร่วมของคุณ อ๋อลืมบอกในระหว่างที่เราผัดอันนี้เราเอาฟักทองไปอบแล้วนะคะเพราะว่า อันนี้มันสุกแล้ว ฟักทองไปอบก่อน ในระหว่างที่เราผัดเดี๋ยวค่อยเอาไป ยัดไส้ในฟักทอง นะกว่าอันนี้จะสุกฟักทองก็ ร้อนไปมั่งแล้ว มี มีซอสมะเขือเทศเหลือก็ใส่ไปหน่อยนึง อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะเพื่อนๆ ยายไม่มีสูตรหรอก ทำไปมั่ว นี่นะคะมาดูกันนะคะโอ้ย ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวยายจะเอาชีสโรยไปหน่อยนะสุกแล้วแหละเอาชีสโรยไปหน่อย เดี๋ยวชีสโรยไปหน่อยแล้วก็จะโอ้ย วางไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้ามาให้ชีสละลายหน่อยเดี๋ยวมาเดี๋ยวค่อยมากินกันนะคะเดี๋ยวค่อยเอาออกมาดูกันรอให้ชีสละลายแป๊บนึง นี่นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ตอนนั้นยายเอาน้ำมันมาทาหน่อยนะ ไม่มีน้ำมันมันดูไม่สวยงามเลยเอาน้ำมันมาทาหน่อย มา นี่มาใส่จานนะคะเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะว่าจะมูเลยจ้า ร้อนไหม โอ้ยนี่ตูด <laughs> เห็นไหมทาน้ำมัน เดี๋ยวยายจะให้ดู เห็นไหมผิวที่ไม่โดนน้ำมันเขาจะแห้งๆอันนี้ยายเอาน้ำมันมากอกมาทาหน่อย นะเดี๋ยวจะพาให้ดูเฮ้ยพอใจภูมิใจสวย อร่อยนะคิดว่า ไหนอะ จะเปิดให้ดูหน่อยแทนแทนแทนนี่นะคะ เดี๋ยวจะผ่านะคะเดี๋ยวทำการผ่าให้ดู นี่นะคะอันนี้ก็คือกับข้าวแฟนยายนะคะ เปิดคลิปหรือยัง ชีสยืดยืด ไทยเราสังขยาฟักทอง อันนี้สังขยาฝรั่ง เฮ้ยเป็นตาแซ่บแท้เพื่อนๆนี่นะคะ โอ้พอใจภูมิใจ ไม่เคยทำเลยมัวๆเอาครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ เออโอ้นี่เห็นไหม อืม ตรงนี้อีกตรงนี้อีก เห็นไหม โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้ <laughs> น่ากินอ่ะเพื่อนๆตอนแรกบอกแฟนยายว่าไม่กินเดี๋ยวจะขอสักชิ้นหนึ่งดิอือ เนาะเห็นไหม น่ากินไหมเพื่อนๆชีสยืดๆเลยขอชิมหน่อยสิ ชีสยืดๆนะคะโอ้โหชีสยืดๆอืมอร่อย เพราะว่ามัน ได้กลิ่นเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆหวานๆของแอปเปิ้ลนะเพื่อนๆไป เอาให้พี่มันชิม วุ้น
Mhm. Gut.
Kürbis schon weich, glaube ich, schon, oder?
Hm, ein bisschen. Aber geht.
Ja, weil ich mit Steak hier.
Mhm.
Aber ich glaube, in, in hier dann kann andere wie Koch Kürbis, ne?
Mhm.
อบมันจะถามว่าไอ้ฟักทองสุกไหมถามแฟนบอกว่ามันยังแข็งๆอยู่แต่ว่าอบมันไม่เหมือนต้มอะนะยายบอกแฟนยายเนาะ